พี่น้องเอ้ยฝนตกค่ำฝนตกรินห่ำพื้นธรณินผืนดินสุ่ม ฝนตกรินห่ำพื้นธรณินผืนดินสุ่ม บัดนี้โลกลุ่มไตหายเอาอังทุล้นแล้วหนอ ยามเมื่อฝนลิ่นย้อยหลากลงสู่มูลดิน มวนแนวกินงามเงยค่อยๆเผยเขยอา เฮ็ดละโงกเฮ็ดปวกเฮ็ดผอ มวนแนวกินงามเงยค่อยๆเผยเขยอา ยามเมื่อเดือนหนาฮ้อนหอมกลิ่นดอกข้างบาน แมลงพ่านได้บินตอมดอมดมดวงดอกไม้ ได้กินไอสายฝนชื่น อ้ายก็ยืนยิ้มเข้าทา ดอกมันป๋าบานสะพังอยู่ในดาวด่างดอนพุ่นแล้วพี่น้องเอ๋ย